หลังจากนั้นหลังจากที่เราคบกันเนี่ยหนูก็จับได้มาตลอดว่าเขามีคนอื่นจากการที่ผู้หญิงพยายามที่จะแสดงตัวพอเห็นว่าเราไปมีบทบาทในเฟซเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงก็ตามมาทักเรามาตลอดจนตลอดระยะเวลาที่คบกันนะคะ2
อืม
ปีหนูจับได้ประมาณ10 กว่าครั้ง
อืม
แต่10 กว่าครั้งเนี่ยจะมีครั้งหนึ่งที่จับได้พร้อมกัน10 คน
อืม
ว้าย
Club Friday ทั้งรู้ก็รัก
ไหนคะ เจออะไรมาคะน้องเมย์
หนูคบกับแฟนมาประมาณ2 ปีกว่าๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราเข้ากันได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
อืม
เคมีตรงกันทุกอย่าง
อืม
แค่เริ่มก็จะลองแล้ว
อืม
อืม ใจเย็นใจไม่เป็นไรจ้ะ ร้องก็ร้อง
อืม
บางทีหนูมีที่ไม่เก่งอยู่ไม่กี่ที่หรอก จะเก่งจากตรงไหนก็ตาม ตรงนี้ก็เป็นที่ที่หนูไม่เก่งก็ได้ ก็หนูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไง แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เราเข้ากันได้ทุกเรื่องเลยค่ะพี่อ้อยเราเคมีตรงกันใช้ชีวิตเหมือนกันรวมถึงเราเกิดวันแล้วก็เดือนเดียวกันแต่
ค่ะ อืม
อืม
ว่าคนละปีค่ะ
อืม
อ๋อ ค่ะ
เราห่างอายุห่างกันประมาณ9 ปีค่ะตัวหนูเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดตัวแฟนอยู่ที่กรุงเทพในช่วงที่คบกันแรกๆค่ะหนูจับได้ว่าเขามีคนอื่น
ค่ะ
อืม
ที่เป็นคือตอนนั้นเราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเพราะว่าเราคบกันแรกๆ2-3
อืม
เดือนเขาก็อาจจะยังไม่ได้เลือกว่าเขาจะคบกับใครสักคน
อืม
คือแฟนหนูเขาเป็นเหมือนว่าเจ้าของธุรกิจ
ครับ
มันก็เลยจะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะหนูก็จับได้มาตลอดว่าเขามีคนอื่นจากการที่ผู้หญิงพยายามที่จะแสดงตัวพอเห็นว่าเราไปมีบทบาทในเฟซเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงก็ตามมาทักเรามาตลอดจน
อืม
ตลอดระยะเวลาที่คบกันนะคะ2 ปีหนูจับได้ประมาณ10 กว่าครั้งแต่10
อืม
กว่าครั้งเนี่ยจะมีครั้งหนึ่งที่จับได้พร้อมกัน10 คน
ว้าย
อืม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ใน 2 ปี 10 กว่าครั้ง และครั้งหนึ่งที่จับได้คือเขามีการคุยซ้อนกันไป 10 คนน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โฮ
เสร็จแล้ว
ประมาณ10 คนอันเนี้ยคือเราจับได้จากการที่เราเหมือนดูโทรศัพท์เขาคือหนูรู้ตัวเลยว่าถ้าแค่หนูดูโทรศัพท์เขาว่าหนูต้องเจอแน่ๆแต่ที่ผ่านมาเหมือนเราพยายามหลอกตัวเองว่า
ครับ
ไม่มีหรอก
ถ้าเราไม่ดูอ่ะใช่ถ้าเราไม่ดูอ่ะเราก็จะไม่เจอแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่รับรู้อ่ะมันก็ไม่เป็นไร
อืม
อืม
เราโอเคอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปล่อยแฟนมากๆคือเขาเป็นคนชอบเที่ยวสังสรรค์กลับบ้านเช้าทุกวันในขณะที่หนูอะนอน4 ทุ่มทุกวัน
อืม
อืม
คราวเนี้ยอ่ะมันจะมีหนึ่งครั้งที่หนูจับได้10 คนพร้อมกัน
ค่ะ
อืม
จากการที่เห็นแชทที่เขาคุย กับผู้หญิงเขาจะมีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ที่ภูเก็ตทุกๆครั้งที่เขาไปภูเก็ตเนี่ยเขาก็จะ เหมือนติดต่อผู้หญิงตามที่ไปเที่ยวร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วมันก็มีผู้หญิงโผล่มาอย่างเงี้ยค่ะตลอดคือการทักเฟซหนูมาทักมาถามว่าหนูเป็นแฟนเขาเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไอ้มันจะมีครั้งหนึ่งที่ครั้ง10คนเนี้ยค่ะที่หนูรู้สึกว่ามันมากเกินกว่าที่หนูจะรับไหว
อืม
ว่าหนูไปเห็นทั้งคลิปถ่ายคือเห็นทุกๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเกินที่เราจะไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืมค่ะค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจที่จะคุยกับเขาตรงๆว่าคือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่ไหวแล้วนะเราไม่อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเยอะเกินไป
อืม อืมอืม
ค่ะ
ค่ะเขาก็ขอร้องเหมือนทุกครั้งที่เราจับได้แล้วก็บอกว่าจะปรับปรุงตัว
อืม
จะแก้ไขให้หลังจากนี้จะไม่มีอีก แต่สุดท้ายมันก็มีอีกอยู่ดีหนูอะรู้สึกว่าหนูเป็นคนกลัวการเริ่มต้นใหม่มั้งคะคือเราอยากแก้ให้มันจนถึงที่สุดก่อน
อืม ครับ
และเราก็อยากทนให้มันจนถึงที่สุดแต่เราไม่รู้
อืม
อืม
เลยว่าความอดทนเราอะมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเพราะเราสามารถทนได้ทุกครั้งที่เขาทำเพียงแค่เขาแบบ เหมือนขอร้องให้เราอยู่ต่อ
ค่ะ
เหมือนแค่พูดว่าเขาจะปรับปรุงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกลับมาเลิกกันมันจะมีช่วงหนึ่งที่เลิกกันได้3
ค่ะ
เดือนเพราะว่าจับได้เยอะมากๆแล้วก็เลิกกัน3 เดือนแล้วก็กลับมาใหม่ได้ประมาณเดือน2 เดือนก็มีผู้หญิงโผล่มาอีกแล้วในแชทเรา
อืม
แต่อันหนึ่งทำไมไม่รู้สิพี่พูดอันนี้ตรงๆนะพี่ไม่ได้รู้สึกว่าหนูคือแฟนน้องคบกัน2 ปีจับได้ว่านอกใจ10 ครั้งบางครั้งจับได้ว่านอกใจทีละ10 คน หรือจริงๆแล้วเราเป็นแค่หนึ่งในผู้หญิงอีกหลายต่อหลายคนที่เขาใช้บริหารเสน่ห์หรือเปล่าแต่เมคะ
ใช่
คนเราเวลามีความรักเนี่ยจะไม่มีโปรโมชั่นกันเลยเหรอ2 เดือนปั๊บจับได้แล้วว่าเขามีคนอื่น2 เดือนเองนะ8 อาทิตย์เท่านั้นนะบางคนนะคะเวลาเขารักกันเขาต้องหันมุมที่สวยที่สุดเข้าหากัน
ใช่ค่ะ
อืม
จะเฟกก็ได้นะแต่ไม่ใช่ว่า2 เดือนปั๊บโอ้โห มีคนอื่นแล้วเหรอ
อืม
พี่ถึงได้กล้าพูดไงคะว่าเมย์เราเป็นแฟนเขาจริงเหรอทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่าเราเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่เขาบริหารเสน่ห์อยู่
อืม
คือมันเลยมีแต่เราที่จริงจังอยู่เพียงผู้เดียวอะ
ตอนที่เมย์เปิด
หนูก็คิดแบบนั้น
ตอนที่เมย์เปิดมาตอนต้นเมย์บอกว่าเอ้ยรู้สึกเข้าคนนี้ได้ดีจังเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็น soulmate แบบทำอะไรแบบคิดเหมือนกันนู่นนี่เหมือนกันแต่ว่าพี่ว่าอีกมุมหนึ่งที่มันชัดเจนมากๆที่เราไม่เหมือนกันคือเขาเรียกว่า
อืม
definition of love อะหรือว่า
อืม
คำนิยามของความรักของเราไม่ตรงกันนะ
ค่ะ
วิธีในการปฏิบัติต่อคู่รักเราไม่ตรงกันด้วย
ภาษาของความรักอะเนาะ
วิธีใน ใช่วิธีการดูแลรักษาหัวใจของกันและกันก็ไม่ตรงกัน
ค่ะ
นี่ไม่ตรงกันในหลายๆเรื่องที่สำคัญของการที่จะมีชีวิตคู่ด้วยนะ
ค่ะง่ายๆศีลยังไม่เสมอกันเลย
อื
เมย์รักเขาเมย์ไม่มีใคร
ม
แต่เขาจะรักหนูยังไง่คะซ้อนกันไป10
ใช
คนน่ะอย่างนั้นเรียกรักเหรอพี่ว่าไม่ใช่ แล้วอย่ามาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่จะมาบอกว่าเอ้ยแม่มั่นใจว่าเขารักหนูแม่คะแม่สะกดคำว่ารักใหม่
อืม
แค่คำว่ารักง่ายที่สุดคือก็ซื่อสัตย์ต่อกันไง
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าหนูจับได้หนูจับได้หนูจับได้แล้วดูนะจับทุกครั้งเจอทุกครั้งอ่ะหนูกำลังร้องไห้กับคนที่ไม่เคยรู้จักพอตั้งแต่วันแรกที่เจอหนูจนกระทั่งถึงวันนี้
อืมการที่เราเข้ากันได้ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นแฟนที่ดีกันได้นะครับ
หนูฟังพี่อ้อยพี่ฉอดบ่อยมากเมื่อก่อนแล้วหนูก็รู้สึกว่าการที่มันเจ็บที่สุดจนเรารู้สึกว่ามันสุดจริงๆอ่ะเราจะหยุดได้แต่ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าการสุดของหนูมันอยู่ตรงไหนเพราะหนูรู้สึกว่าทำไมหนูถึงยังอยากได้เขากลับคืนมาตลอดจนทุกวันนี้เขาก็ยัง
อืม
มีการง้อหรือเขาก็ยังใช้คำพูดแบบว่าพี่จะ move on จากหนูได้ยังไงเขาเหมือนอยากได้หนูกลับคืนไปแต่ทุกครั้งที่ได้กลับคืนไปเขาไม่เคยรักษาหนูไว้เลยทั้งที่หนูแบบ ยื่นคำขาดไปแล้วว่าถ้ามันมีแค่ครั้งเดียวคือหนูไปแน่นอนแต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำ
อืม
ไม่ว่าเมย์จะหยุดหรือเมย์จะทนเขามีอีกหลายคนอยู่ดีค่ะ
คือหนูเป็นคนที่หน้าตาโอเคเลยผู้ชายเข้าหาเยอะมากแต่หนูแบบปฏิเสธทุกคน
อืม
แล้วก็เปิดตัวเขาอยู่กับเขาซื่อสัตย์แค่กับเขาเพราะหนูคิดว่าคือหนูเคยคิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะหนูอาจจะหยุดคนคนนี้ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีข้อบกพร่องเลยอะค่ะ
อืม
ก็ไม่มีใครดีพอสำหรับคนไม่รู้จักพอค่ะแค่นี้เองบางคนบอกว่าก็พยายามจะซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ไม่ต้อง
ใช่
ไม่ต้องพยายาม
พยายาม ใช่ป่ะหนูรักเขาหนูไปคบคนอื่นเหรอไม่มีพี่ว่าเป็นเรื่องปกติมากคือก็รักเขาฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจเพราะฉันแต่เธอทำให้ฉันเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วบอกว่ารักแหมคำว่ารักฟังไม่ขึ้นแล้วเลยอะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday ทั้งรู้ก็รัก